สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูซันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนให้นักเรียนเนี่ยออกกำลังกายเองที่บ้านโดยทำด้วยวิธีง่ายๆได้ก่อนที่เราจะออกกำลังกายกันนะครับเราต้องมารู้จักวิธีการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับนักเรียน การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือวิธีการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องออกกำลังกายเพื่อที่จะเป็นการลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหรือการอักเสบของกล้ามเนื้อได้นะครับนักเรียนแล้วมาพบกันเลยครับท่าที่1ยื่นมือออกไปด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับพร้อมประสานกันนักเรียนดูนะครับแล้วดึงมากดไว้ที่คางของตนเองนะครับโดยทิ้งน้ำหนักของศีรษะลงไปที่นิ้วนะครับ พร้อมกับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้จะช่วยลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อคอนะครับกล้ามเนื้อคออยู่ตรงนี้นะครับนักเรียนลองนะครับ ยกมือขวาขึ้นแล้วเอียงมือขวาไปทางด้านซ้ายจับที่หูซ้ายพร้อมกับทิ้งน้ำหนักแขนและคอลงไปทางด้านขวาพร้อมกับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับยกมือซ้ายขึ้นแล้วจับไปที่หูขวาพร้อมกับทิ้งน้ำหนักไปทางด้านซ้ายนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้ก็จะช่วยลดอาการบาดเจ็บ ยกมือขวาไปทางด้านหน้าพร้อมกับเหวี่ยงทางด้านซ้ายแล้วใช้มือซ้ายล็อกข้อศอกดึงเข้าหาตัวดึงให้แน่นเลยนะครับให้รู้สึกว่าตรงหัวไหล่ส่วนนี้มันตึงนะครับ พร้อมกับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ เหมือนเดิมนะครับนักเรียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้จะช่วยลดอาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่และต้นแขนด้านบนนะครับ ยกมือขึ้นมาเท้าเอวแบบนี้นะครับ พร้อมกับแอนไปด้านหน้านับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปแอนไปด้านหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้จะ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณช่วงเอวนะครับส่วนที่เราจะต้องใช้เอวขยับมากๆนะครับ อ้าขาออกนะครับ พอประมาณ พร้อมกับก้นแตะไปด้านหน้านับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้นะครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านบนนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับด้านหลัง ยกเท้าขึ้นมาพร้อมกับใช้มือจับให้ตั้งฉาก พร้อมกับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้นะครับจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณช่วงก้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการยกเท้าไปทางด้านหลังนะครับ ถ้าใครที่ยังทรงตัวไม่ได้ให้ใช้มือซ้ายที่ว่างอยู่เป็นตัวช่วยในการทรงตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้นะครับจะเป็นการยืดเหยียดบริเวณต้นขาด้านหน้าทีนี้เราจะได้ต้นขาด้านหน้าแล้วก็ลูก ชิดกันเลยนะครับท่านี้ก้มแตะที่ปลายเท้าเรียนดูนะครับ พร้อมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้นะครับจะได้โดยตรงเลยก็คือยังเป็นต้นขาด้านบนช่วงนี้นะครับ ขยับเท้าให้ชิดกันเลยนะครับท่านี้ก้มแตะที่ปลายเท้านักเรียนดูนะครับ พร้อมกับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้นะครับจะได้โดยตรงเลยก็คือยังเป็นต้นขาด้านบนช่วงนี้นะครับ พร้อมกับได้ตรงส่วนก่อนที่จะถึงหัวเข่าตรงด้านบนนะครับ ไปออกกำลังกายกันนะครับ